เราได้เริ่มดำเนินการกันมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาแม่ลางขึ้นมาประดับ ก็จัดแลนด์สเคป กับต้นไม้หลักของเรา ซึ่งก็สวนนงนุชเนี่ยเขามีหินแกรนิตทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มกชวสเนี่ยให้มีชีวิต มีประโยชน์ แล้วก็มีส่วนร่วม เพราะเรามีของดี ที่มีอยู่ นะครับ เราก็ทำ ไม่ว่าจะเป็นวนานันทอุทยาน ไม่ว่าจะเป็นอุทยานทุกอุทยาน วันนี้เราจะมาเริ่ม อีกอุทยานหนึ่ง ซึ่ง จะประกาศเป็นทางการ ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะครับ แต่ความจริงแล้วอุทยานนี้ ได้วางแผนแล้วก็คิด แล้วก็อนุรักษ์ ไว้อย่างเป็นระบบตั้งแต่วันแรก ที่ดร.วิโรจน์ อิ่มพิทักษ์ ได้มาสำรวจ พื้นที่ 4,000 ไร่ที่เชียงเครือนะครับ นั่นก็คืออุทยาน ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์ดินลูกรัง เชียงเครือเฉลิมพระเกียรติ ภายในอีก 1 2 3 4 5 ปีนี้ อุทยานแห่งนี้จะต้องมีความชัดเจน แล้วก็ประจักษ์ แล้วก็จะร่วมพัฒนา ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครกับ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ให้สถานที่แห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 50 ไร่ นะครับ ให้เป็นสถานที่ เรียนรู้ในระดับนักเรียนนิสิตนักศึกษา เกี่ยวกับเรื่อง ดินลูกรัง เพราะดินลูกรังเป็นดินที่สำคัญ ที่อยู่ในบริเวณเขาเรียกว่าแอ่งสกลนครนะครับ แอ่งสกลนครนั้น จากกรุงเทพเนี่ย มาภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีสองแอ่งที่สำคัญ แอ่งที่หนึ่งคือแอ่งโคราช คือที่แอ่งโคราชที่เริ่ม ดินจะยกตัวขึ้นเป็นที่ราบสูงนะครับ ตั้งแต่มวกเหล็ก สระบุรีมวกเหล็กนะครับ แล้วเข้าสู่ปากช่อง อันนั้นก็เป็นแอ่งโคราช ก็เป็นที่ราบสูงมาตลอดนะครับ พอมาถึง บริเวณเทือกเขาภูพาน ก็จะยกตัวอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าแอ่งสกลนคร แล้วเหนือแอ่งสกลนครเนี่ยนะครับ ก็คือเหนือ เทือกภูพานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ดินทั้งหมดเป็นดินลูกรัง ซึ่งก็จะมีลูกรัง แม่ลัง หลานลัง แล้วก็ปูลัง สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ดร.วิโรจน์ไม่ได้ตั้งเอง แต่ศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รับสั่งกับกรมพัฒนาที่ดิน ฉะนั้นบริเวณอุทยาน ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์ ดินลูกรังเชียงเครือเนี่ยจะเป็นตัวแทนของดินทั้งหมดในบริเวณนี้ ซึ่งเป็นดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์ แล้วป่าในอดีตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นป่าเต็งรัง นะครับ เราก็จะทำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพื่อที่จะเป็นสถานที่ ให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้จัก ดินลูกรัง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของป่าเต็งรัง แล้วก็มาดูที่จุดนี้ต่อไปในอนาคต ทำร่วมระหว่างบก.ชกส.กับกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่ง ทางกรมพัฒนาที่ดิน ได้ ตั้งอาจารย์วิโรจน์เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่อดีต อธิบดีจนถึงอธิบดีปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างเครือข่าย สร้างองค์ความรู้ สร้างสถานที่ ให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็ใช้ความสำคัญต่อไปในอนาคต นะครับครับ